グー、グー、グー。
หืมในไลลามาอย่างนี้เกือบโดนครับ ulti ก่อนครับโอเค ล้างมาโอเค กูชอยไม่น่ารอดครับอุ้ย สวย เรากด ulti ช่วยทันพอดีครับแต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะมาเล่น Diggie นะครับในตำแหน่งของ support นะ แต่ก็ต้องบอกว่า Diggie ในตำแหน่งของ support เนี่ยจริงๆมันก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีตัวค้ำเลยนะ ยืนโซนนี่ก็คือยากแน่นอนครับเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเล่นกันจริงๆเนี่ย
若弟子を雇ったのさ。
เดินแหลมๆนี่คือตายครับ Diggie ไม่งั้นก็ต้องเสีย ulti ออกมานะเราเจอโนวาเลียเดินมาหลุดหรือเปล่า
うん。
คือมันต้องเสีย ulti นะครับถ้าเราเดินเข้าแบบ
こっちに来なよ。
ไปเช็คป่าอย่างเงี้ยอ่ะเราเดินเข้าไปตัวเปล่าก็เรียบร้อยครับ
いいもの見せてあげるよ。
เสีย ulti ออกมาก็ไม่ค่อยคุ้มอีกนะ โซนได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เราเจอเป็น roam ฝั่งเขาก็เป็นเอสเตนนะก็ บอกเลยว่า roam support นี่ เดินเช็คนี่ค่อนข้างยากนะครับ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับกับตำแหน่งป่านะเป็นตัวแท้งนะครับผม ไว้คอยเช็คแทนนะครับไม่ก็เอา Diggie ไปเล่นเลนกลางนะ ก็เหมือนกับที่เอาแองเจล่าไปเลนกลางนั่นแหละครับผมก็จะคล้ายๆกันนะ สวยครับต้นเกมได้เอสเตสมาก่อนครับ
遅刻した時は
เราปาเช็คปาโซนไปครับ
懐中時計を少し遅らせればいいのさ。
skill สองของเราเนี่ยค่อนข้างป่วนอยู่แล้วนะใช้ไปนี่คือศัตรูรำคาญแน่นอนครับ
ルミーは僕の憧れのアイドルだ。
ตอนนี้เราไม่ค่อยเจอตัว ซี ซี เท่าไหร่นะฝ่ายตรงข้ามไม่มีแบบ ซี ซี หมู่แบบไทเกียวแบบคูฟ่าขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่คือกด ulti ได้ก็กด ulti ไปเลยนะครับเพราะว่าเอาเกาะนะ
僕の目覚まし時計が壊れたかな。
ล้าง slow ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วเขามาสามอย่างนี้ถอยครับ
こっちに来なよ。
เราใช้ skill หนึ่งโซนเอานะเราจะไม่ได้โซนด้วยตัวเองนะครับ
いいものを見せてあげるよ。
ผมว่าถ้าระยะ skill หนึ่งเนี่ยไกลกว่านี้น่าจะน่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับสำหรับ Diggie นะ เพราะตัวละครตอนนี้คือแบบว่าเอาระเบิดแบบจะปาระเบิดเข้าไปเช็คเงี้ยโอ้โหโดนดักพุ่มตุยเลยนะ
僕の目覚まし時計が壊れたかな。
เพราะระยะแบบปาระเบิดก็ไม่ได้ขนาดแบบไกลมากนะครับก็กลางๆนะ เต่าเกิดครับอันนี้สั่งมอสโคครับถอยเลยนะ
最近、
เพราะมีสิทธิ์ที่เขาจะมาเปิดมอสโคปนะครับแต่เห็นกูชอลงไปแล้วล่ะ
アインシュタインって名前のバカ弟子を雇ったのさ。
น่าจะไม่นะครับ สวยครับเราได้เต่า ปาปาเช็คไว้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะไม่เอาตัวเองไปโซนนะโอ้ยแล้วโนวาเรีย
ルミ
ulti มาอย่างนี้
アイドルだ。
เรียบร้อยครับ แค่โนวาเรีย ulti เนี่ยก็ค่อนข้างแบบได้เปรียบแล้วนะเพราะเขาเห็นตำแหน่งเรานะครับ เนี่ยศัตรูก็กะออกแล้วนะครับว่าเราจะมาขึ้นบนประมาณไหนนะ ล้างช่วยมอสโคไปครับ มอสโคเราแหลมไปนะเพราะว่า เอสเตเขามีฮิวส่วนนะ โอเดตมาปิดครับ
その時計、
คูชิออนอยู่ด้วยครับเมื่อกี้ปาเช็คไปนะ
少し研究させてくれないか。
มาไม่ได้ครับติด skill สองแล้วอยู่ เนี่ยแต่ถ้า Diggie เล่นแบบว่า
遅刻した時は
ulti หมดเงี้ยแล้วเดินเดินเช็คเนี่ยแล้วศัตรูเขาดักเนี่ยตายนะครับ
懐中時計を少し遅らせればいいの。
<laughs> ไม่รอดนะ ตอนนี้ผมเลยเอา flicker มานะครับ เอามาช่วย save ตัวเองครับเรียบร้อยครับมอสโคป
ルミは僕の憧れのアイドルだ。
โดนปลาจังหวะนี้ครับ แล้วบนสาม เมื่อกี้เห็นโนวาเรียเหมือนขึ้นมานะครับ
最近、アインシュタイン
เล่น Diggie นี่คือเราจำเป็นที่ต้องแบบ
弟子を雇った。
อ่านเกมมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราอ่านพลาดไปนิดนึงเดินผิดนี่คือตุยครับ อย่างน้อยเราต้องเดาให้ได้นะครับว่าป่าเขาน่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะหมายถึงว่าเวลาเราเดินเข้าไปเช็คป่านะครับ อืมในไลลามาอย่างนี้เกือบโดนครับ ulti ก่อนครับโอเค ไม่ถ้าไม่ ulti นี่ไลลายิงเราตุยแน่นอนครับ บอสโคบได้สองครับถือว่าดีนะเพราะว่า เดี๋ยวให้พี่แกเล่นแบก late game นะครับแบก damage นะ ชูรอดไหมเนี่ย มาชายังไม่เหลือเลือดหนึ่งหลอดครับ ulti ยังไม่ได้นะ เอาสวยครับโอเดตดักอย่างนี้ เรียบร้อยครับ มาชาส่งเล่นได้ดีกลับมาเลยนะ ล็อกเท้าครับเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าเจอดึง นี่เราปาโซนไว้นะครับ
その時計、少し研究させてくれないか。
แต่ถ้าบางเกมเนี่ยเราโชคดีไงเราปาไปห้าลูกนะครับแล้วศัตรูมาเหยียบเนี่ยคือเรียบร้อยนะ
こっちに来なよ。
บางตัวเลือดเหลือครึ่งหลอดเงี้ยมานี่เรียบร้อยครับ
いいものを見せてあげるよ。
ดึงขาไว้ครับเนี่ยแค่ดึงขาแค่นี้ skill สองเงี้ยเขาก็เสียจังหวะแล้วนะครับ จังหวะเขาจะมาเติมเร็วๆอย่างเงี้ยคือแบบมันจะช้าไปเลยนะ เล่นได้ยากขึ้นครับ โอ้โหแล้วกูยอนเข้าไปรับมาช่า
目覚まし時計が
เอาไม่รอดนะน่ะเพื่อน เราเตรียมกด ulti ครับถอยครับกูชอน อ้าวเรียกเข้าเฉยเอาเรียบร้อย เพื่อนเข้าทำไมเนี่ย คือถ้าเข้าช็อตนั้นคือรอดยากครับ อาชาเหลือเลือดหลอดเดียวแล้วนะ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเขามีเอเตสนะคอยฮิวให้
遅刻した時は
โอ้แล้วเหมือนเขามีฟื้นเลือดด้วยเรียบร้อยครับแล้วเขาฟื้นเรียบร้อย
少し遅らせればいいのさ。
เอเตสหนีไม่ได้ครับ โอเดต ulti สวยครับได้เอเตสนะ
ルミーは僕の憧れ
สปาเช็คครับอันนี้ดักเลยนะ
のアイドルだ。
อันนี้ไล่ที่ครับขอป้อมได้หรือเปล่า น่าจะได้ป้อมฮะ แล้วกูชิออนมาต้องหนีโอ้โหโนวาเลียซูมมาอย่างสวย
懐中時計を少し遅らせればいい。
แต่วันนี้ระวังไว้เลยครับ คือถ้าเจอโนวาเลียแบบว่าที่เขาเล่นแบบเป็น main จริงๆอ่ะ เราระวังนะครับโดนล็อกแน่นอนครับเลือด low low เนี่ยพยายามกลับบ้านก่อนนะครับ
なよ、いいもの見せてあげるよ。
คือพี่แกเขาแบบว่าล็อกแม่นอยู่แล้วนะครับ skill ตึงๆสวยครับชู เตะช็อตนี้มายิ้มเลยนะครับ
最近、
เอาแล้วกูชอนเขาจะเอาเปล่าเอาด้วยครับกดล้างให้เพื่อนเลยนะ
私を雇ったのさ。
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตานี้เราไม่ค่อยเจอตัว ซี ซี นะครับเราก็ล้างเอาเกาะเพิ่มเกาะให้เพื่อนแล้วก็ล้าง slow เอานะครับ
少し研究させてくれないか。
มอสโคปคนเดียวครับอยู่คนเดียวเหงาเหงา แต่เล่นแหลมๆนะอยู่เหงาเหงาแต่เล่นอย่างแหลมนะครับมีสิทธิ์ที่จะโดนสูงมากครับ ปรับส้มมีใครเอาเปล่า โอ้โหแล้วมอสโคปไปไหมโอ้โหแล้วไปเลยฮะ
目覚まし時計が
รอดไหมเนี่ย ได้ครับมอสโคปได้มาตัวหนึ่งโดนกุชิออนไล่โอ้โหแต่ปักโดนอีก เอามาช่วยครับแต่ ulti ไม่ทัน ulti cooldown อีกนิดเดียวครับเมื่อกี้ ดูไปเก็บล่างมามาชาไล่ครับต้องเสีย ulti เผื่อๆต้องเสีย flick ด้วยครับ
その時計、
เมื่อกี้โนวาเลียยังมาซูมดักนะ
少し研究させてくれないか。
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าโนวาเลียเขาเล่นเก่งมากๆแบบช่ำๆนี่คือโอ้โห ซูมแบบค่อนข้างที่จะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตัวมันก็โป๊โหดอยู่แล้วครับ จ่าย skill สักทีนึงนี่คือเราต้องกลับบ้านอ่ะถ้ายิงโดนนะ มันแรงเหลือเกินแล้วเราเป็น Diggie ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าจะหยิบ Diggie จริงๆก็
僕の
แนะนำให้เป็นแบบแบบพวกป่าเป็นตัวแท้งไม่ก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็นแท้งนะ มันจะทำให้เล่นง่ายนะเพราะว่าไม่งั้นคือจะไม่มีตัวโซนไม่มีตัวเช็คป่านะครับ
に来なよ。
เพราะถ้า Diggie เอาหน้าไปไถป่าเนี่ยก็เรียบร้อยครับผม มีสิทธิ์ที่จะโดนเปิดสวนสูงมาก ไอเราก็ต้อง ulti ออกมานะและ ulti เราก็ไม่ได้รอดด้วยนะไม่ได้แบบการันตีรอดขนาดนั้นนะ เพราะตัวเราเองเนี่ยมันไม่ถึกนะครับ แล้วโนวาเลียเขาเช็คเราจัด กุชอนดักครับ
僕の目覚まし時計が
โนวาเลียดักหน้า แล้วมอสโคไปเลย
壊れた。
ไม่ได้ครับเรามีล้างช่วยอยู่นะกดล้างมาครับ ล็อกเท้าไปสวย แล้วกุชอนเกือบปักโดนเมื่อกี้ ถ้าปักโดนนี่เรียบร้อยครับเอเตส ผมว่าเขาน่าจะตามเข้าไปเลยกุชอน ดูจากการเล่นนะครับ
どうしたよっての。
ชาโดดเข้าอย่างนี้ไม่รอดฮะ
たの。
อือเอาเอาเจ็บนะเนี่ยเราอะระวังโดนซูมครับเตรียมฮะอืมโอเค กุชอนไม่น่ารอดครับอุ้ย สวย เรากดอันติช่วยทันพอดีครับเมื่อกี้คิดว่าไม่น่ารอดแล้วนะ
遅刻した時は懐中時計を
อันนี้บังให้กุชอนครับเผื่อโดนซูมนะ
少し遅らせればいいのさ。
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าแบบว่าโนวาเลียตึงจริงๆก็นั่นแหละครับ ซูมแม่นนะ เมื่อกี้เราก็เกือบโดนนะครับถ้าเราไม่ฟิกออกมาก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะโดนนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงเลยช็อตเมื่อกี้ ก็เลยเลือกที่จะ รอเส้นพุ่งมาแล้วก็ฟิกดีกว่านะโอ้โหและ ulti มันล้างอยู่แล้วครับมาช่า
私を雇ったのさ。
กด ulti พอดีเมื่อกี้ น่าจะได้ครับ และหลอดเกิดจังหวะนี้น่าเอาหลอดนะ แต่มอสโคปเราเข้าบ้านไปแล้วครับอือหือและไล่สุด ศัตรูคือไม่ได้เล่นเลยนะ ต้องบอกว่าต้นเกมโดนกดด้วยนะครับ เอสเตดอยู่กับไลลาพยายามจะยื้อไว้ครับแต่มันไม่ไหวไง ไลลา late game คือโหดนะครับ ไล่ยิงสบายอะ ระยะยิงที่แกนี่คือไกลจัดนะครับ ล้างมาโอเค หลอดไปไหนมอสโคป มอสโคปเราเล่นห้าวมากนะครับ คือรู้ว่าแบบ damage ไหว แล้วก็ไม่มีตัว ซี ซี แบบว่า stun นะครับมอสโคปก็เลยสบายนะ
遅らせればいいのさ。
โอ้โหแล้วยังซูมโดนอีก มีสิทธิ์นะครับอันนี้เราบังเลยนะ แล้วยิงตามมาครับ คือถ้าเจอโนวาเลียเก่งๆนี่พยายามอย่าไปแบบยืนแบบแหลมมากนะครับถ้าเลือดเรา low นะ
ルミーは僕の憧れのアイドルだ。
เจอพี่แกซูมมาทีตกใจฮะเราช็อกแทน แล้วไปเล่นกันลึกจัดครับ จังหวะนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเดินเข้าไปช่วยสักเท่าไหร่นะเพราะว่า มีสิทธิ์ที่จะโดนเปิดครับ มันแบบออกแนวแบบพลาดมากนะ <laughs> แบบว่าไปยืนแล้วก็ไปพลาดกันตรงนู้นนะครับ เออจังหวะนี้ครับหลอดคุ้มสุด แต่มอสโคบเราไม่เอาหลอดเลยนะครับ ไล่อย่างเดียวครับคือเล่นอย่างเงี้ยคือมันก็เกิดได้นะ ไล่ฆ่าได้นะครับแต่ถ้าแบบว่ามันพลาดมาจริงๆก็คือโดนสวนเลยนะครับทีเดียว เพราะว่าถ้าเราไม่เอาหลอดเงี้ยเราเสียหมดเขาก็เอาหลอดแล้วก็ดันสวนทีเดียวนะครับ
その時計
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีตัวตันหรือว่าตัวจับนะครับ มันก็เลยเล่นค่อนข้างยากนะสำหรับตี้เขานะครับส่วนเรามี Diggie ล้างนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราก็จะขาดตัวค้ำหน้าไปนะหรือว่าตัวเช็คนะครับตัวโซนเงี้ย คือเราต้องเรียกว่าโซนในฉบับของ Diggie ดีกว่านะ ล็อกมาชาโดนครับ มาชาก็คือเสีย timing นะครับจังหวะคือพลาดเลยนะ ยังจะซูม กด ulti ล้างมาให้ครับ มอสโกก็กดกันกายไป อุ้ยได้มานั่นน่ะโอเคดีครับยังมี item sup ของเราช่วยอยู่นะ อ้าวแล้วจบเลยครับอย่างนี้ จี จี บอสโคบตีป้อมเพื่อนโอ้โหตี creep โอเคไม่เป็นไรครับถือว่า ได้อยู่และล็อกครับ สวย เดี๋ยวเมื่อกี้คือโนวาเรียเขาเล่นแบบพยายามแบบว่าโซนแล้วก็แบบ skill check รัวๆนะเมื่อกี้เราก็เลย flick เอาเลยครับ จี จี ครับผมตอนนี้ค่าสองนะครับตายศูนย์แล้วก็ assist สิบเก้านะก็ต้องบอกว่าการเล่น Diggie roam เนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันก็จะขาดตัวค้ำหน้าตัวยืนชนไปนะครับถ้าเราไม่ได้เอา อี เอ็กซ์ พี มาเป็นแท้งนะครับหรือว่าเอาตัวป่าที่มายืนยืนให้อะไรเงี้ย Diggie roam ก็เล่นค่อนข้างยากนะครับถ้าเจอแบบนั้นนะและอย่างหนึ่งถ้าเราจะโซนเนี้ยเราก็ไม่สามารถโซนแบบปกติได้นะครับเราก็จะโซนในแบบของตัวเรานะก็คือเอาระเบิดไปโซนหรือว่าเอา skill หนึ่งไปโซนนั่นเองนะแต่ก็ใช่ว่าเอา skill หนึ่งเข้าไปโซนเราจะปลอดภัยนะครับมันก็มีจังหวะบางจังหวะบางตาเงี้ย skill เข้าไปโซนเดินเข้าไปก็เรียบร้อยครับโดนเขาดักป่าต้องระวังนิดนึงครับเล่นแบบ safe play นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.